เมืองสงขลา เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมถึงสภาพอาคารบ้านเรือน ซึ่งแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีต โดยเมืองสงขลาเป็นเมืองประวัติศาสตร์ และเป็นเมืองท่าที่ตั้งอยู่ระหว่างทะเลสาบสงขลา กับฝั่งทะเลอ่าวไทย ที่ตั้งโครงการเมืองเก่าสงขลา ซึ่งจะตั้งอยู่ในเทศบาลสงขลา ซึ่งจะควบคุมที่ตำบลบ่อยาง โดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบชายฝั่งทะเล มีลักษณะลาดเอียงจากฝั่งทะเลอ่าวไทย นโยบายที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่โครงการ แผนระดับนานาชาติ ความร่วมมืออาเซียน ความร่วมมืออนุภูมิภาคสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง แผนพัฒนาการท่องเที่ยว แผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย แผนพัฒนาจังหวัดสงขลา และแผนพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลนครสงขลา ด้านเศรษฐกิจ โดยโครงสร้างหลักของจังหวัดสงขลา ขึ้นอยู่กับด้านอุตสาหกรรม ด้านเกษตรกรรมประมง ซึ่งเป็นปัจจัยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ด้านการท่องเที่ยว เนื่องจากเมืองสงขลาเป็นเมืองชายแดนที่มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย และสิงคโปร์ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวหลักของจังหวัด ทำให้เกิดการบริการด้านการท่องเที่ยวและค้าขาย เมืองเก่าสงขลา มีลักษณะสังคมแบบพหุวัฒนธรรม ที่ประกอบด้วยกลุ่มคนหลายชาติพันธุ์ คือ ชาวไทยพื้นถิ่น ชาวจีน และชาวมุสลิม ทำให้มีการผสมผสานด้านวัฒนธรรมที่แสดงออกทั้งในรูปธรรม เช่น ลักษณะทางสถาปัตยกรรม การใช้ชีวิตของคนในชุมชน ซึ่งการศึกษานี้เพื่อที่จะศึกษาเส้นทางที่เหมาะสมในการพัฒนาในเขตเมืองเก่าสงขลา เพื่อส่งเสริมในด้านต่างๆ การท่องเที่ยวนั้นจำเป็นต้องมีการจัดด้านองค์ประกอบของการท่องเที่ยว เพื่อให้พร้อมทั้งในด้านอนุรักษ์ บูรณะ และพัฒนาแหล่งประวัติศาสตร์ รวมถึงบริเวณโดยรอบ การจัดการการเข้าถึงของแหล่งท่องเที่ยว และการจัดการสิ่งอำนวยความสะดวกของการท่องเที่ยว ศึกษาศักยภาพและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ศึกษาและวิเคราะห์เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม จากหัวข้องานวิจัย แนวทางการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโดยการเดินเท้า ย่านเมืองเก่าสงขลา จังหวัดสงขลา โดยได้นำแนวคิดต่างๆ คือ แนวคิดเมืองเดินได้ แนวคิดสาธารณะของพื้นที่สาธารณะในเมือง แนวคิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวในเมือง แนวคิดถนนแบ่งปัน หรือ Shared Space และแนวคิดการสร้างสถานที่ โดยให้สอดคล้องกับคนภายในชุมชน ระบบการสัญจรในเมืองเก่าสงขลา เนื่องจากเป็นเมืองเก่า ถนนจึงค่อนข้างแคบ เพราะสมัยก่อนใช้เป็นทางเดินเท้า รถราง เมื่อเปลี่ยนเป็นรถยนต์ จึงทำให้เดินรถทางเดียว โดยเมืองเก่าสงขลานั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวและสตรีทอาร์ตมากมายภายในชุมชน ทำให้เมืองเก่าสงขลานั้นมีศักยภาพในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่ จึงนำไปสู่การออกแบบในด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และส่งเสริมการพัฒนาทางเท้าภายในพื้นที่อีกด้วย